พบกับช่างสำราญครับ วันนี้จะพามาดู อาการรถ Isuzu นะครับ D-Max นะครับ กับอาการคลัตช์จมนะครับ อาการคลัตช์จมเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ แล้ว เราจะแก้ไขยังไงนะครับ เพื่อที่จะ ให้รถเราเดินทางไปต่อได้นะครับ เป็นบางกรณีนะครับ เป็นบางกรณีนะครับ บางคันก็ทำไม่ได้ บางคันก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ คันนี้จมแล้วทำไม่ได้เลย นะครับ แต่บางคันทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่า อาการคลัตช์จมเราจะแก้ไขยังไงกันนะครับ อาการคลัตช์จมนะครับก็คือนะครับ เวลาเรากดคลัตช์ลงไปนะครับ มันจะไม่ดีดขึ้นนะครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้จะไม่ดีดขึ้น นะครับ อันนี้คือเบรกนะครับ อันนี้คือแป้นคันเร่งนะครับ เมื่อคลัตช์จมลักษณะนี้นะครับ ในบางคันบางกรณีนะครับ บางคันบางกรณี เมื่อมันจมลักษณะนี้นะครับ ให้เอา ขาเรานะครับ เขี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เขี่ยขึ้นมาในลักษณะนี้ แล้วก็ทำการย้ำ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 นะครับ เนี่ยย้ำลักษณะนี้ให้มันเร็วที่สุดนะครับ บางคันจะสามารถเดินทางต่อได้นะครับ แต่บางคันจะไม่สามารถเดินทางต่อได้เลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ไม่สามารถย้ำแล้วก็ไปต่อได้นะครับ แต่บางคันบางกรณีเราสามารถย้ำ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 แล้วก็เดินทางต่อไปได้นะครับ สาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูสาเหตุกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันว่า ปั๊มคลัตช์จมนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เราจะเจอเลย คือขาดการบำรุงรักษาครับ ขาดการบำรุงรักษาทำไมถึงว่าขาดการบำรุงรักษา ปกติแล้วนะครับ น้ำมันคลัตช์นะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ น้ำมันเบรกนะครับ น้ำมันคลัตช์อยู่นี่นะครับ จะต้องมีการบำรุงรักษานะครับ จะต้องมีการบำรุงรักษาเปลี่ยนที่ระยะ 40,000 กิโลหรือ 60,000 กิโลนะครับ อันนี้เราจะต้องทำการ เปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับ ที่เขากำหนด เหตุผลคือทำไมเขาถึงให้เปลี่ยนน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ เนื่องจากว่ามันมีความชื้นครับ เมื่อมันมีความชื้นนะครับ ที่ ตรงนี้นะครับ น้ำมันตัวนี้ใช้ด้วยกันนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ใช้ด้วยกัน เมื่อมันมีความชื้นนะครับ มันจะไปทำให้ลูกยางเราบวมนะครับ เนี่ยครับ มันจะทำให้ลูกยางเราบวม แล้ว มันไม่สามารถที่จะกักแรงดันน้ำมันได้ นะครับทำให้ น้ำมัน รั่วไหลออกจากระบบกำลังอัดของลูกสูบในปั๊มคลัตช์นะครับ ปั๊มเบรกเหมือนกันนะครับปั๊มเบรกเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นวิธีบำรุงรักษานะครับ วิธีบำรุงดูแลรักษาปั๊มคลัตช์เรานะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนถ่ายระบบน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ตามระยะนะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ตามระยะนะครับ เพื่อรักษาอุปกรณ์ภายในของเรานะครับ ให้มันเสื่อมแล้วก็เสียหายช้าที่สุดนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ มัน ต้องทำการถอดปั๊มคลัตช์บนออกมานะครับ service ซ่อมเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ บางคันไม่สามารถเปลี่ยนชุดซ่อมได้ก็ต้องเปลี่ยนทั้งกระบอกนะครับ นี่คือ การขาดการบำรุงรักษานะครับทำให้เราได้เสียเงินเยอะ นะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากเตือนนะครับ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะครับ มีอายุการใช้งานนะครับ 40,000 กิโลเมตร หรือ 60,000 กิโลเมตรนะครับ ท่านก็ต้องไปทำการเปลี่ยนถ่ายออกนะครับ เพื่อให้รถของท่านใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ นานที่สุดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชม